ซื้อได้ที่เว็บ สี่สองห้า degree ดอท คอม กับคีย์บอร์ด Durgod Fusion Navigator แต่ในเว็บจะเขียน Navigation ในราคา สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็มีสีอื่นในรุ่นเดียวกัน Steam ในราคาเท่ากัน แล้วก็ Original ที่ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ Navigator จะเป็น Cherry Red เฉยๆ ส่วน Steam กับ Original จะเป็น Silent Red นะครับ ผมได้รับสปอนเซอร์คีย์บอร์ดตัวนี้มาจากแบรนด์ Durgod โดยตรง ซึ่งเขาให้รุ่นที่เป็น Navigator แต่ว่าให้ Switch เป็น Silent Red มาด้วย ตัวนี้จะออกแนวดีไซน์เรโทรย้อนยุค โดยที่สะท้อนให้เห็นตั้งแต่ตัวกล่องเลย กล่องจะเป็นธีมกระดาษรีไซเคิลนะครับ ซึ่งอันนี้มีความอ่อนแอสูงมาก ตรงเทปใสที่ติดซีลไว้เนี่ย ถ้าเราลอกเนี่ยมันจะกินเนื้อกระดาษมาด้วยผมลองแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ชัวร์จริงๆ กรีดเอาดีกว่า ผ่านเปลือกนอกไปแล้วด้านในจะมีกล่องอีกชั้นหนึ่ง แล้วข้างในจะประกอบด้วยคู่มือภาษาอังกฤษจีน ตัวคีย์บอร์ด มีฝาพลาสติกกันฝุ่นกันกระแทกที่ตัวคีย์บอร์ดมาให้ด้วย มีความแข็งแรงพอสมควรครับ สายรัดเวลโคร สายเชื่อมต่อคีย์บอร์ดแบบ ยู เอส บี Type C ทั้งสองหัว แล้วก็สายเชื่อมต่อคีย์บอร์ดอีกเส้นหนึ่ง หัวหนึ่งเป็น Type C อีกหัวหนึ่งเป็น Type A หัวแปลง ยู เอส บี Type A เป็น Type C สำหรับคนที่ต้องใช้ และที่ดึง Keycap ไม่มีที่ดึงสวิตช์นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ Hot Swap ไม่ได้นะ Durgod Fusion เป็นคีย์บอร์ด Layout หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี หกสิบแปด ปุ่ม วัสดุภายนอกทำจากพลาสติก น้ำหนัก หกร้อยสิบแปด กรัม ไม่หนักมาก ถือมือเดียวได้สบาย ปรับขาตั้งได้หนึ่งระดับ สามารถใช้กับ Windows Mac โอ เอส iPhone แล้วก็ Android ได้ ถ้าจะเชื่อมต่อด้วย ยู เอส บี ให้เสียบสายเข้าไปที่ด้านบนของคีย์บอร์ด แล้วกดปุ่มฟังก์ชัน R เพื่อเลือกใช้แบบสาย แต่ถ้าเกิดจะใช้การเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Wireless หรือ Bluetooth ให้เปิดสวิตช์คีย์บอร์ดก่อน ซึ่งก็คือสวิตช์สีเหลืองมุมขวาบนของคีย์บอร์ด เลื่อนไปทางขวาเพื่อเปิดได้เลย ส่วนตัวรับสัญญาณ Wireless สองจุดสี่ จี อันนี้โคตรชอบ ไม่ได้ซ่อนอยู่หลังคีย์บอร์ด แต่ซ่อนอยู่ใต้โลโก้ของ Durgod ทางซ้าย มันเป็นแม่เหล็ก กดทางขวาลงแล้วดันออกทางซ้าย แล้วก็เอา receiver ตัวนี้ไปเสียบอุปกรณ์ที่จะเชื่อมได้เลย จากนั้นกดฟังก์ชันแล้วกด E เพื่อเลือกใช้แบบไร้สาย สองจุดสี่ จี แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้แบบบลูทูธไม่ต้องเสียบอะไรเลย ใช้ฟังก์ชันแล้วก็ตัว Q หรือฟังก์ชัน W เพื่อเชื่อมต่อบลูทูธไปยังอุปกรณ์อื่นได้ Keycap เป็นโปรไฟล์แบบ Cherry และเป็น พี บี ที แบบ Double Shot เวลาใช้เป็นนานๆจะไม่ลื่นไม่มัน ตัวหนังสือไม่หายนะครับ แล้วนอกจากปุ่มที่สีสดสวยแล้วเนี่ย ผมยังชอบ Space Bar ของ Durgod มากๆ เพราะว่าทำให้มันออกโค้งมน เวลาเอานิ้วโป้งเคาะเว้นวรรคมันจะสบายนิ้วขึ้น Switch จะใช้ของ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ จะมีแบบ Cherry Red แล้วก็ Cherry Silent Red อันนี้แล้วแต่รุ่นเดี๋ยวลองไปดูในเว็บอีกทีหนึ่งนะ แต่ถอด Switch ไม่ได้นะ เพราะ Hot Swap ไม่ได้ ต้องบัตรกรีอย่างเดียว วางตัวแบบ North Facing แต่คีย์บอร์ดตัวนี้ไม่ได้มีไฟนะครับ ตามธรรมชาติของคีย์บอร์ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ่มไม่ครบ ดังนั้นเขาต้องซ่อนปุ่มที่จำเป็นควบคู่ไปในปุ่มที่มีอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นปุ่ม function key เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง รวมถึงตัวหนอนด้วย เขาจะซ่อนอยู่ในปุ่มเดียวกันในแผงเดียวกันกับ Escape แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างบน วิธีจะใช้ปุ่มพวกนั้นคือกดฟังก์ชันค้างไว้แล้วกดพวกนั้นนะครับ หรือใครยังตั้งปุ่มเปลี่ยนภาษาไว้ที่ปุ่มตัวหนอน ก็ใช้วิธีการกดฟังก์ชันบวก Escape ของอันนี้ ก็คือปุ่มสีเหลือง ด้านล่างจะมีสัญลักษณ์ตัวหนอนไว้ด้วยว่ามันคือปุ่มเดียวกัน หรือวิธีการเปลี่ยนภาษาตามหลักของ Windows นะครับ ให้กดปุ่ม Windows กับปุ่ม Spacebar พร้อมกัน ก็จะสามารถเปลี่ยนภาษาได้ คีย์บอร์ดตัวนี้ Anti Ghosting สามารถกดปุ่มคีย์บอร์ดได้หลายปุ่มพร้อมกัน ได้เยอะๆเลย ไม่ต้องกลัวกดปุ่มเยอะเกิน หกเจ็ด ปุ่มแล้วสัญญาณจะไม่บันทึก อันนี้ได้หมดนะครับ สิ่งที่ผมชอบสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ Space Bar ตรงกลางมันมน อันนี้ชอบมากเพราะกดแล้วมันสบาย เก็บตัวรับสัญญาณ wireless สองจุดสี่ จี ไว้ใต้โลโก้มุมซ้ายบนด้านบนของคีย์บอร์ดเลยครับ อันนี้คือแบบว้าวมาก เพราะอะไร เท่าที่เห็นมาเขาจะเก็บไว้ด้านหลังคีย์บอร์ด หรือไม่ก็แยกมาแบบไม่เก็บ เก็บไม่ได้ ซึ่งพอมันอยู่หลังคีย์บอร์ด แล้วถ้าคีย์บอร์ดนั้นหนักอีกอะประเด็นก็คือ อันนี้ผมแค่คิดดูนะ เราอาจจะไม่ค่อยอยากจะคว่ำคีย์บอร์ด เพราะว่ากลัวหล่นกลัวหักกลัวอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะต้องเก็บแยกกัน แล้วพอเก็บแยกปุ๊บอีกปัญหาหนึ่งก็ตามมา นั่นก็คือมันหายนั่นเอง ไม่รู้มันอยู่ไหน แต่การเก็บด้านบนน่ะง่ายมาก แล้วมันเป็นแม่เหล็กมันดันออกมาเลย แถมไม่ต้องคว่ำคีย์บอร์ดด้วยเวลาจะถอดจะใส่ อันนี้ถือว่าคิดมาดี จริงๆผมอยากให้รุ่นอื่นก็ทำแบบนี้นะ เก็บไว้ด้านบน แต่พอคีย์บอร์ดเน้นพกพาน้ำหนักเบาข้างในมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรหนักแน่น ตัวรับแรงกระแทกหรือตัวโครงอะไรพวกนี้มันก็จะน้อย แถมตัวเคสเป็นพลาสติกอีกมันก็เลยจะทำให้เสียงมันไม่ดีเท่ากับพวกที่มันเป็นเคสหนัก หรือมีวัสดุซับเยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องดู test เสียงอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่สนใจซื้อสามารถเข้าไปดูที่ร้าน สี่สองห้า degree ดอท คอม ได้ ลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอ เขารับประกันสินค้า หนึ่ง ปี เก็บอุปกรณ์เก็บกล่องให้เรียบร้อย ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมทักไปถามเขาใน Facebook ของ สี่สองห้า Degree ได้เลยนะครับ เข้าไปจะมี สาม สีให้เลือก ย้ำอีกทีนึงนะครับ อย่างที่บอก Fusion Navigator แบบที่เห็นในวิดีโอนี้ ผมได้โดยตรงมาจาก Durgod Switch เขาให้มาเป็น Cherry Silent Red ซึ่งถ้าเกิดว่าสั่ง สี่สองห้า Degree ตอนนี้จะเป็น Cherry Red ของสีนี้นะ แต่ถ้าไปสีอื่นอย่างเช่น Fusion Steam Fusion Navigator จะเป็น Cherry Silent Red เสียงมันจะเหมือนวิดีโอนี้ Cherry Red กับ Cherry Silent Red เป็นจังหวะเดียว Linear กดลงไปไม่มีสัมผัส feedback เหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันตรงที่ Silent Red จะเพิ่มวัสดุในการซับเสียงด้านในของตัวสวิตช์มากขึ้น ทำให้เวลาเรากดปุ่มลงไป เสียงจากตัวสวิตช์ที่ทำออกมามันจะน้อยกว่า มันจะเบากว่าแบบ Red ปกตินั่นเอง แต่ไม่รวมกับเสียง Keycap นะ อันนั้นก็ยังมีตามปกตินะครับ